เราจะเจอด่านไหนวะ
ควยสัตว์ตัวเดียวมึงยิงไม่ตายจริงดิ
เอาดามเลยเอาวันซักอยู่ดิ
ไอ้เหี้ยนี่อีกละไอ้สัตว์เอ้ย
พีเลสมีซักอีก
Fuck his ass let's go baby
เขาอาจจะรุ่นพ่อแล้วก็ได้นะ <laughs> ก็เลสโกบี
Spy is here spy is here
เฮียพูดเหมือนเขาเป็นเสี่ยวมึงอ่ะ
อ่าด่านนี้วอตวุ่นวายสถานบำบัด
โอ้ โห
Don't peek don't peek Jet Jet come back
ทำไมอ่ะ
เอ๊ะกูไม่ได้เกิดกับไอ้เหี้ยเต๋าว่ะแปลกๆละ รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
กูเก่งเกินไง
What the fuck Jet <laughs>
อืมเสียงมาแล้ว
No
เฮ้ยเพื่อนกูลากตีนมาให้
ตัวอะไร
ไม่รู้ว่ะกูเข้าตู้อะไรสัตว์
ไอ้สัตว์ออกไปดูหน้ามันหน่อยแล้วบอกกูตัวอะไร
แล้วอยากให้แฟนบอกว่า
เนิร์ดไอ้สัตว์
แล้วอยาก
เนิร์ดเหรอ เนิร์ดเล่นง่ายเนิร์ดเล่นง่าย
หน้าเหี้ยอะไร
แล้วอยากให้แฟนบอกว่าไอ้เหี้ย
ง่ายมึงรอแค่จังหวะมันพุ่งอ่ะแล้วก็แดนหลบ
ห้ามเล่นเกมเลยกูจะกูจะบอกเลิกทันที
รอจังหวะแม่งพุ่งก็แดนหลบเอาปั่นไฟดิมึงรอพ่อแต่ ริบบิ้นเหรอมึงปั่นดิสัตว์
No Jet เอ่อ ninety
เต๋าเนิร์ดอยู่กับมึงใช่ไหม
อ่ะฮะ
nice
โอเคกูจะปั่นไฟ
nice
ทำไมกูรู้สึก
This is very low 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 low
เนิร์ดเล่นไม่ค่อยเป็นวะ
เออ ดึงไปดึงมันเล่นไปอย่างนั้นแหละ
ถึงกูก็ตายไอ้สัตว์มึงไม่ควรตีนะ
เออดึงไว้ดึงไว้
โอ้
เอาหากูไม่เจอละ
เอ้ยเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งให้มันมานะเอ๊ะมันมาละ
ไอสัตว์ไม่ฟังกู
มันเห็นปะวะ
จบละ
เสร็จทันปะวะ แม่งเอ้ยไม่ทัน
มึงเสร็จไว้อยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูดึงเนิร์ดรอ
ไม่ใช่เต๋าจังไรไอ้สัตว์
เอ้ามันไม่เห็นกู
โอ้ยสัตว์อะไรมึงคิดอะไรของมึงเนี่ย
เออเป็นเกย์วะเนี่ยเจฟ
โอ้
อ้าวเดี๋ยวนี้กูโดนข้อครหา
มึงแย่มากเลยวะ
เออกูไม่ชอบกูไม่ชอบเกย์อะไรเหี้ย
เป็นเกย์ได้เนี่ย
มึงอย่ามาใกล้กูนะไอ้สัตว์
เออขนลุกไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห มึงกล้าพูดได้ด้วยเหรอเต๋า
เอ๊ะเอ้าไอ้เหี้ยอยู่นี่ ฮึบ อืมกูโดนแล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูดึงเดี๋ยวกู
อ่อนวะ
โต
ดึงไว้ให้
<laughs>
Let's go
เอ้า <laughs> มันฟันย้อนกลับได้ด้วยหรือนี่เฮ้ยเพื่อน
สะบัดเมาส์แบบขั้นเทพไง
มันเอากูแขวนแล้วอ่ะ
อ่อนมาอ่อนมาอ่อนมาเออ
ไม่เป็นไรเว้ยกูว่าหลุดแล้วกูจะทำให้มันรู้จักว่ากูเป็นใครมันเห็นนะนั่นน่ะเดินอย่างนั้นน่ะเอาไม่เห็นไอ้เหี้ย ต่อมันขึ้นข้างบนเอ้ามันมันกลับมาคืนว่ะ อืมแม่พยาบาลสาวทำเป็นเฝ้าไอ้สัตว์พวกมึงไปเลยไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งจังไรละมันยืนเฝ้ากูเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเล่นลิ้นสุดเฮ้ยมึงมันเฝ้ามันเฝ้าไปไปไปนั้นก่อนเลยก็ได้มันเฝ้ามันไม่ไปไหนเลยเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอ้ย กูบอกว่ามันเฝ้าไอ้เหี้ยเต่าพวกมึงมายืนรอเหี้ยอะไรกันวะฮะแม่งยืนดูเหมือนกูเป็นสัตว์เลี้ยงเลยไอ้เหี้ย สวนสัตว์เหรอสวนสัตว์เหรอ
เอา มีเพื่อนอยู่ นะมีเพื่อนอยู่ด้านข้างนะ
I'm very low
เออมีตั้งสองคนเลยเนี่ยอย่าเพิ่งเอากูลงกู จะเข้าเฟสสองไอ้
I'm very low wow
สัตว์อย่าเอากูลงกูจะเข้าเฟสสองอ่ะเข้าเฟสสองอะไรสัตว์
ไม่ดึงมือเข้าอยู่แล้วไง
อ่ะกูพยายามสู้ไว้เพื่อนเฮ้ยกูยังตายตอนนี้ไม่ได้เฮ้ยแต่ มันไปแล้ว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 เอามันกลับมาแล้ว
Oh nice อ้าว
อุ้ยเฮ้ยมันจะฆ่าทีละคนปะวะ
Can you get the skin
มันเล่นลิ้นยังวะ
Can you take it?
เดี๋ยวไอ้สัตว์
ฮ่าแน่
โอ้
โวยเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูกันให้
เต๋ากูรักมึงมากเลยแต่กูรู้มันกำลังไล่กู
ต้องติดเกย์ไหมเนี่ยไอ้สัตว์อย่ามาใกล้กูเด้อเนี่ย
เก
เหี้ยน่ากลัวว่ะ
เก if you like this.
เอ้ยขนลุกแล้วเนี่ยเต๋าไอสัตว์เหลือแค่เครื่องเดียวเองอะ
ถ้ามันยังไล่กูอยู่เลย
เอออยู่ไหนนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อืมนั่นไงเจอละไอ้เหี้ย อีเนิร์ดอีห่า
ซ่อมยัง
กูหาเครื่องไม่เจอ
I'm low.
ให้เพื่อนซ่อมก่อนรู้สึก
มาซ่อมกูด้วยดิ
รู้สึกไม่เห็นเพื่อนอยู่แถวนี้ อ๋อไม่มี
ไอ้สัตว์แล้วใครจะซ่อมกูได้วะเนี่ย
Yep.
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอ๋อเสียงไกลมากๆอ๋อเดินผ่านหน้ากูไปไล่เหี้ย
เอาอยู่ใกล้กูเฉยอยู่ใกล้กูเฉยอยู่ใกล้กูเฉย
เพื่อน เฮ้ยเจอเครื่องแล้วเจอเครื่องแล้ว
เอากูล้ม
ตอนอุ้มไปแล้วใช่ปะ
อือฮึ
ว่ามันเล่นเฝ้าแน่ๆเลยวะ โอ้อยู่ใกล้ๆกูเลยสัตว์
อะไรมึงซ่อมอยู่ล่ะ
เออมันมันเฝ้าไหมมันเฝ้าไหมบอกด้วย เอ้า
เปิดประตูก่อนก็ได้ครับ เปิดประตูวิ่งเลยวิ่งเลย
มันเฝ้าปะ
เฝ้าอยู่อยู่ใกล้
โอเค
มาละ
เฮีย
ไอสัตว์แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะเนี่ย
กาลาชวัน โอเมน
ไปหามึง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 
เออเห็นละเห็นละฮึบ จุก เต๋าเพื่อมึงกูทำได้
อย่ามาอย่ามาไอสัตว์กูบอกอย่ามา
ไม่ทันแล้ว เราจะหนีไปด้วยกันมันมันไปกับมึงแล้วใช่ปะมีใครเปิดประตูต่อปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ ไม่มีไม่มีไม่มีเอาฟันพลาดไอสัตว์
อย่าดึงมาฝั่งนี้อ้าวมีสองคนไว้เหี้ยเพื่อนแม่งลุมสักกรรมมันละ
กูเปิดต่อเอง
แจ๋ว
วิ่งไงนะไอสัตว์
เพื่อนนอนว่ะคงช่วยมึงไม่ได้หรอกเพื่อน
ช่วยดิไอสัตว์
ใช่เลย
ถ้ามันเล่นกูนี่กูหนีนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย กูไม่รู้อ่ะกูหนีด้วย <laughs> ไปดูเพื่อนก่อน จะรอดปะวะ
Why I play Bucky but why you
โอ้เปิดไฟฉายดิจิตอล
what the fuck?
เหี้ยเพื่อนเอ้ยรอดรอดคู่รอดคู่
Uh but why why you why you buy shield buy shield buy shield Omen buy the shield.
ดีมากเพื่อน รอดหมดเว้ย <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าการทำงานเป็นทีม
โอ้ดูแรงเขาดิไอสัตว์
ทำงานเป็นทีมไม่ได้พวกเรานี่ไม่ชนะนะเว้ยบอก ไว้ก่อน
Garage garage.
เราสองคนคือแบกแบบสุด